มิลฟอร์ด ซาวด์ได้ชื่อว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งสายน้ำจนติดอันดับ แปด ของโลก อีกทั้งยังได้จดทะเบียนเป็นมรดกโลก เป็นแหล่งธรรมชาติบำบัดที่มีอายุไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ปี ตลอดจนเป็นศูนย์รวมของสัตว์แปลกและสัตว์คุ้มครองจำนวนมาก ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง จะด้วยเหตุผลอะไรไปติดตามกันได้ใน หก เหตุผล มิลฟอร์ด ซาวด์ สิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก หนึ่ง มหัศจรรย์แห่งสายน้ำ มิลฟอร์ด ซาวด์ มิลฟอร์ด ซาวด์ เป็นผืนน้ำอันเป็นส่วนเว้าของทะเลทัสมัน ซึ่งถูกโอบล้อมไว้ด้วยหุบเขาที่แคบ และหน้าผาสูงชันที่เกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็ง ต่อมาเมื่อธารน้ำแข็งหายไป ก็มีน้ำทะเลเข้ามาแทนที่ที่เราเรียกว่าฟยอร์ด บริเวณที่ธารน้ำแข็งกัดเซาะและถูกแทนที่โดยน้ำทะเล แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็นผืนน้ำจะเรียกว่าซาวในขณะที่ส่วนที่เป็นภูเขาและหน้าผา ซึ่งมีส่วนแหลมยื่นเข้าไปในน้ำจะเรียกว่าฟยอร์ด สอง สิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก ช่องแคบมิลฟอร์ดอยู่บนเกาะใต้ของประเทศนิวซีแลนด์ เยื้องไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองดันเนตินประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ช่องแคบนี้มีลักษณะเป็นฟยอร์ด คือเป็นช่องน้ำแคบๆที่มีความยาว ยี่สิบ กิโลเมตร มีชายฝั่งสูงชัน ท้องน้ำบริเวณปากช่องแคบตื้น บรรยากาศบริเวณช่องแคบนี้จะชื้นแฉะมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยมีฝนตกลงมาทุก สองในสาม วันตลอดทั้งปี ทำให้มีปริมาณน้ำฝนโดยรวมถึง หกร้อยสิบห้า เซนติเมตรต่อปี ขณะเดียวกันน้ำฝนที่ตกลงมานี้ยังไปเพิ่มปริมาณน้ำให้แก่น้ำตกเล็กที่ไหลจากหน้าผาสูงกว่า สามร้อย เมตร ลงมายังเวิ้งน้ำเบื้องล่าง ซึ่งเป็นยอดเขาไมเทอร์ที่สูงใหญ่ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เมตร จากปากช่องแคบอีกด้วย ความสง่างามของหน้าผาสูงชัน พื้นน้ำสีครามเป็นประกาย และป่าทึบตลอดแนวฝั่ง ทำให้นักเขียนชาวอังกฤษชื่อรัดยาร์ดคิพลิง ขนานนามช่องแคบมิลฟอร์ดว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลก ที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสมบัติของชาวนิวซีแลนด์เท่านั้น แต่ยังได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกอีกด้วย สาม ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อุทยานแห่งชาติ Fiordland ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้ถูกรวมเข้ากับพื้นที่ของ Mount Aspiring Westland และ Aoraki Mount Cook National Park และขยายรวมเป็นมรดกโลกที่เรียกว่า เตวาฮิปูนามู หรือนิวซีแลนด์ตะวันตกเฉียงใต้ สำหรับอุทยานแห่งชาติ Fiordland มีพื้นที่ประมาณ สาม ล้านเอเคอร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร โดยลักษณะภูมิประเทศเป็นที่สูงชันและซับซ้อน มีชายฝั่งที่ขรุขระ และมีป่าทึบ และมีสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำให้บริเวณนี้ไม่มีการพัฒนาให้เป็นถนนหรือเมืองมากนัก การชมทัศนียภาพบริเวณมิลฟอร์ด ซาวด์ส่วนใหญ่จะเป็นการนั่งเรือ แต่ก็ยังมีทัวร์นั่งเครื่องบินด้วย แต่ก็มีราคาที่แพงกว่ามาก ดังนั้นการนั่งเรือชมวิวจะดีกว่า เพราะสามารถเก็บรายละเอียดและให้มุมมองที่งดงามของมิลฟอร์ด ซาวด์ได้อย่างดี โดยจะใช้เวลาในการนั่งเรือไปกลับจากส่วนที่อยู่ในสุดไปจนถึงปากอ่าวทะเลทัสมาน ใช้เวลาราว สาม ชั่วโมง สี่ ธรรมชาติบำบัดมนุษย์ ความสวยงามของมิลฟอร์ด ซาวด์เป็นที่กล่าวขานกันว่าเป็นสถานที่ซึ่งเหมาะแก่การพักผ่อน อีกทั้งใครที่กำลังสับสนวุ่นวายหรือกำลังค้นหาคำตอบให้กับชีวิต บรรยากาศอันเงียบสงบของที่นี่ช่วยได้ อีกทั้งธรรมชาติที่สวยงาม ด้วยวิว ธารน้ำแข็ง ทะเลสาบ และภูเขา ยังช่วยบำบัดความเครียดได้เป็นอย่างดี ทำให้คนที่เข้ามารู้สึกสุขใจเท่ากับได้เติมพลังชีวิตให้ลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง ขณะที่เส้นทางสู่ Fiordland จะต้องผ่านหุบเขาเอลินตัน อันเป็นที่ราบกว้างที่เกิดจากการไหลของธารน้ำแข็ง ตั้งอยู่ในหุบเขาสูงชัน กว้างระหว่าง ห้าร้อย เมตร ถึง สอง กิโลเมตร กรมอนุรักษ์ธรรมชาติของนิวซีแลนด์ได้จัดจุดพักผ่อนและตั้งค่ายพักแรมตามจุดต่างๆในหุบเขาแห่งนี้เอาไว้ด้วย ห้า มิลฟอร์ดมีอายุไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ปี บริเวณปลายช่องแคบจะลึกตามลักษณะของฟยอร์ดทั่วไป ช่องแคบมิลฟอร์ดเกิดขึ้นในยุคน้ำแข็งยุคสุดท้าย ธารน้ำแข็งที่เคลื่อนตัวสู่ทะเลกัดเซาะหินจนเป็นร่องลึกและใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเมื่อน้ำแข็งละลายไปเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว น้ำจากทะเลก็ท่วมล้นเข้ามาในหุบเขาธารน้ำแข็งนี้ ส่วนน้ำในช่องแคบมิลฟอร์ดแบ่งออกเป็นสามชั้น ชั้นผิวเป็นชั้นที่มีความเค็มน้อย เพราะเป็นน้ำจืดไหลเข้ามาจากแม่น้ำลำธารและน้ำตก น้ำที่ไหลมานี้มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเค็มในฟยอร์ด ดังนั้นจึงลอยตัวอยู่ชั้นบน น้ำชั้นบนนี้มีความลึกประมาณ สาม เมตร หรือมากกว่า ขณะที่ผิวน้ำชั้นบนนี้ค่อยๆไหลสู่ทะเล มันจะพาน้ำเค็มข้างใต้บางส่วนติดไปด้วย ทำให้เกิดเป็นเขตน้ำกร่อยขึ้น ซึ่งการไหลของน้ำดังกล่าวก่อให้เกิดกระแสน้ำสวนกลับ พาน้ำทะเลเข้ามาในฟยอร์ดที่ระดับความลึก สามร้อย เมตร ส่วนน้ำที่อยู่ใต้ชั้นนี้จะเป็นน้ำที่มีความเค็มจัดและสงบนิ่ง น้ำจืดชั้นบนสุดมีผลกระทบละเอียดซับซ้อนต่อชีวิตสัตว์น้ำในช่องแคบมิลฟอร์ดเป็นอย่างยิ่ง การสำรวจใต้น้ำครั้งแรกของนักประดาน้ำสร้างความมึนงงให้แก่นักประดาน้ำหลายประการ เช่นไม่มีสาหร่ายทะเลและกุ้งหอยปูปลาอยู่บริเวณนี้ เฉกเช่นแนวชายฝั่งทั่วไปของนิวซีแลนด์เลย เนื่องจากบรรดาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่สามารถอยู่ในน้ำที่มีระดับความเค็มน้อยได้ หก ศูนย์รวมสัตว์แปลกคุ้มครอง อย่างไรก็ตามบริเวณนี้จะมีพืชชนิดผักกาดทะเล หอยแมลงภู่สีฟ้าและเพรียง ซึ่งอยู่ในน้ำกร่อยได้ ปลาดาวจะเกาะตามหินผาใต้น้ำที่ระดับบนสุดของชั้นน้ำเค็ม ปลาดาวเหล่านี้กินหอยแมลงภู่เป็นอาหาร เมื่อน้ำลงระดับน้ำในช่องแคบก็ลดลงด้วย ปลาดาวเหล่านี้จะหนีน้ำจืดลงไป เพราะมันอยู่ในน้ำจืดไม่ได้ พอน้ำขึ้นพวกมันจะพากันไต่กลับมาที่เดิม น้ำที่ไหลล้นออกมาจากลำธารต่างๆ ตามภูเขาจะไหลผ่านพื้นหญ้า มอส และดินอันเต็มไปด้วยขุยอินทรีย์ เมื่อไหลลงไปถึงฟยอร์ด สีของน้ำจึงเหมือนสีน้ำชา น้ำสีชานี้แสงแดดไม่อาจส่องผ่านได้ จึงมีสัตว์น้ำลึกหลายชนิดอาศัยอยู่ เช่นต้นไม้ทะเล พวก sea feather sea squirt ปะการังดำ และหอยบางชนิด ซึ่งส่วนใหญ่จะหากินอยู่ตามขอบหิน และร่องหินในระดับความลึกระหว่าง หกถึงสี่สิบ เมตรซึ่งตื้นกว่าระดับที่มันอาศัยอยู่ตามปกติ ปกติปะการังดำที่หายากมักจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มในน้ำลึกกว่า สี่สิบห้า เมตร แต่ที่ช่องแคบมิลฟอร์ด เราสามารถพบปะการังดังกล่าวได้ในน้ำระดับลึกน้อยกว่า สามสิบห้า เมตร และบางแห่งปะการังดำอยู่ในระดับน้ำลึกเพียง หก เมตรเท่านั้น ซึ่งนับว่าอยู่ใกล้ผิวน้ำมากกว่าที่อื่นในโลก ช่องแคบมิลฟอร์ดและป่าไม้บนภูเขาทั้งหมดได้รับการพิทักษ์เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ Fiordland และเป็นที่อาศัยของนกทาคาเฮซึ่งหายากและแปลกประหลาด นกทากาเฮที่บินไม่ได้มีขนสีม่วงและสีฟ้าสด มีขนาดเท่าไก่บ้าน และมีจะงอยปากใหญ่ ผู้คนพากันคิดว่านกชนิดนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีผู้พบนกทากาเฮจำนวน หนึ่งร้อย ตัว บนหาดโคลนของทะเลสาบเตอาเนา ซึ่งอยู่ห่างจากช่องแคบมิลฟอร์ดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรนกที่หายากพอๆกันอีกชนิดก็คือ คาคาโพ เป็นนกแก้วสีเขียว หน้าคล้ายนกฮูก ตอนกลางวันอาศัยในโพรงพื้นดิน นกคาคาโพจะไม่บิน แม้มันจะสามารถบินได้ ซึ่งนกชนิดนี้เกือบจะสูญพันธุ์ก่อนที่จะได้รับการคุ้มครองไว้ในอุทยานแห่งนี้ จะเห็นได้ว่าธรรมชาติเปรียบเสมือนยาบำบัดที่สำคัญต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเสมอ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ขอเพียงมนุษย์เราอย่าไปทำลายมันสุดท้ายมันก็จะช่วยเราได้อยู่เสมอ